กระผมวัชรพลขาวขำสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทยครับ ท่านประธานครับกระผมจะขออนุญาตเริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันนี้เนื่องจากท่านประธาน บีบเวลาจากเจ็ดเหลือห้าก็ผมจะขอตรงประเด็นเลยครับท่านประธานวันนี้ไม่มีโลกสวยครับ ไม่มีทุ่งลาเวนเดอร์ครับท่านประธาน ไม่เหมาะอย่างยิ่งกับ คนที่เรียกว่ามือถือสากปากถือศีลครับท่านประธานผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ครับท่านประธานท่านประธานทราบไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ย บ่อนการพนันธุรกิจการพนันในประเทศไทยเนี่ย มีเยอะมากเลยนะครับมีหลากหลายมีกว้างทั้งไม่ว่าจะเป็นบ่อนอยู่กับที่บ่อนเคลื่อนที่หรือจะเป็นเว็บไซต์การพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ยเยอะมากครับท่านประธาน แล้วการเข้าถึงก็ง่ายมากครับท่านประธานไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงอายุสิบขวบเก้าขวบเดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวครับมีเงินสักสิบบาทยี่สิบบาทก็สามารถเล่นได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาววัยทำงานหรือจะเป็นคนเฒ่าคนแก่ตามบ้านนอกครับท่านประธานมีโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถเข้าถึงการพนันได้แล้วครับท่านประธาน แล้วสิ่งเหล่านี้ครับท่านประธานทำให้รัฐเนี่ยครับสูญเสียรายได้จากการจัดเก็บภาษีเป็นจำนวนมากนะครับต่อปีครับท่านประธาน โดยตัวอย่างครับที่ผมจะยกตัวอย่างให้ท่านประธานฟังวันนี้ก็จะมี สองสาม สถานที่ครับ สถานที่แรกครับเป็นที่ที่ผมไปเรียนหนังสือครับ ผมเนี่ยจากเด็กบ้านนอก อยู่อุดรธานีก็มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกครับไปเรียนที่แคลิฟอร์เนียครับ เด็กบ้านนอกอย่างผมไปเรียนเมืองนอกเนี่ยก็วันสุดสัปดาห์ครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีอะไรทำก็ขับรถไปกับเพื่อนไปที่ลาสเวกัสครับรัฐเนวาดา ลาสเวกัสเนี่ยครับเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเป็นเมืองใหญ่มากครับท่านประธาน เรียกได้ว่าธุรกิจการพนันของลาสเวกัสเนี่ยสามารถสร้างรายได้เนี่ยหลายหมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีครับ แล้วถ้าเราไปดูให้ลึกอีกครับการจัดเก็บภาษีเข้ารัฐเนี่ยสูงมากครับหลักหลายพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปีครับท่านประธานครับ แต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยครับผมไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญในการเล่นการพนันดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ผมไปลาสเวกัสเนี่ยสุดสัปดาห์ผมไปเกือบทุกอาทิตย์นะครับผมเรียนอยู่ที่ แอล เอ เนี่ยประมาณปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม ไปทุกอาทิตย์ครับแต่ผมไม่ได้ไปเล่นคาสิโนไม่ได้ไปเล่นการพนันครับผมชอบไปเที่ยวครับท่านประธานไปเที่ยวในที่นี้คือโรงแรมในลาสเวกัสเนี่ยมีแต่โรงแรมสวยๆครับร้านอาหารอร่อยครับท่านประธาน แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายถ้าท่านประธานไปเห็นวิวห้องนอนของคอสโมโพลิแทนที่มองลงมาแล้วเห็นเบลาจิโอเนี่ยในถนนลาสเวกัสสตริปเนี่ยท่านประธานจะลืมเรื่องคาสิโนเลยครับ ดังนั้นครับวันนี้เนี่ยเราไม่ได้คุยกันเรื่องคาสิโนอย่างเดียวครับผมมองว่า Entertainment Complex เนี่ยมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวสามารถสร้างรายได้ที่เข้ารัฐได้เป็นจำนวนมากครับท่านประธานผมครับส่วนตัวจึงสนับสนุนครับสนับสนุนให้เกิด ให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ในความรอบคอบครับก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมาธิการชุดที่แล้วครับที่ได้ทำการศึกษามาค่อนข้างดีครับแต่ว่าถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้เนี่ยยังไงก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องศึกษาแล้วก็ลงลึกเข้าไปอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ที่จะเข้าไปใช้บริการจะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโซนนิ่งจังหวัดไหนได้ไม่ได้ครับท่านประธานครับ ยกตัวอย่างครับถ้าจำเป็นครับต้องตรวจประวัติอาชญากรรมก็ต้องตรวจครับท่านประธานเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราต้องรอบคอบไว้ก่อนครับ สุดท้ายครับท่านประธานครับ ถ้าจังหวัดไหนพร้อมสถานที่ไหนพร้อมเนี่ยผมว่าสามารถเราเราสามารถทำนำร่องได้เลยถ้าจังหวัดอื่นไม่พร้อมไม่เป็นไรครับจังหวัดอุดรธานีผมยืนยันครับว่าจังหวัดอุดรธานีผมพร้อม พร้อมจริงๆครับท่านประธานเพราะว่า จังหวัดอุดรธานีเนี่ยมี flight บิน มี flight บินที่ครอบคลุมยี่สิบกว่า flight ต่อวันมีสถานที่กว้างขวางเป็นเมืองที่ใกล้กับเมืองชายแดนแล้วอีกอย่างครับรัฐเนี่ยจะได้จัดเก็บภาษีเข้าท้องถิ่นเข้าบำรุงการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมได้หลายหลายอย่างครับถึงแม้หน่วยงานไหนไม่อยากจัดเก็บไม่เป็นไรครับ มาให้ท่านประธานเทียบจุฑาก็ได้ครับท่านเป็นประธานศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเดี๋ยวท่านเอาไปบูรณะวัดวาอารามเองไม่ยากครับท่านไปสร้างโบสถ์สร้างวิหารได้แน่นอนครับ ดังนั้นครับท่านประธานครับสุดท้ายครับวันนี้ครับน้องชายสุดที่รักผมนั่งอยู่นี่น้องวรวงศ์วรปัญญาน้องเคยบอกผมครับบอกว่าโอกาสเป็นของคนที่พร้อมครับ ผมว่าถ้าเราพร้อมไว้เนี่ยเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่มันจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับ Entertainment Complex เนี่ยผมว่า smooth แน่นอนครับสามารถทำได้ครับท่านประธานขอบคุณมากครับ